ในกรณีที่มี axial torsion tension ร่วมกับ bending moment ยังคงใช้ stiffness reduction ได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
Tension ถ้ามันมี tension มันไป stabilize member นะครับ มันไปทำให้ member มันมีเสถียรภาพมากขึ้น มันไม่จำเป็นต้องลด stiffness เลย
ข้อต่อไปนะครับ1:500 out of plumbness ความสูงของคอลัมน์พิจารณาอย่างไรครับ ถ้าอาคารมีหลายหลายชั้น พิจารณาชั้นที่1ถึง2หรือดูที่ชั้น1ถึงชั้นสุดท้ายของความสูงอาคารครับ
พิจารณาชั้นต่อชั้น ถามว่าทำไมครับ เสาต้นหนึ่งเนี่ย เวลาตั้งแล้วไม่ได้ดิ่ง หลังจากเทพื้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว วัดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง มันอาจจะมีการหลุดดิ่งระหว่างการทำพื้น ใช่ไหมครับ เมื่อพื้นติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเสามันขยับไม่ได้แล้ว สิ่งที่ขยับได้คือเสาท่อนบน การขยับเสาท่อนบน ถ้าเกิดเสาท่อนล่างสุดหลุดดิ่ง การขยับก็คือต้อง plumb เขาเรียก plumb ใช่ไหมครับ จากดิ่งของเสาใหม่ สมมุติหลุดไปทางทิศเหนือ มันจะต้องดึงกลับมาทางทิศใต้ เพื่อที่จะออฟเซตการหลุดดิ่งของเสาท่อนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นการมองมันมองเป็นไม่ใช่เป็นชั้นด้วย มันมองเป็น tier คอลัมน์คำว่า tier คอลัมน์หมายถึงสมมุติเสาหนึ่งท่อน มันมี tier คือรองรับพื้นชั้นสองรองรับพื้นชั้นสามทั้งพื้นชั้นสองและพื้นชั้นสามเนี่ยมัน1ต่อ500ถูกไหมครับ ถ้าพื้นชั้นสี่ชั้นห้ามันจะต้องถูกดึงกลับมานะครับ จริงๆแล้วไปดูใน Code of Standard Practice ได้ว่าถ้าเกิดเป็น multi story building เช่น 20 ชั้น มันจะอยู่ในกรอบ envelope ไม่เกินเท่าไหร่ ขึ้นกับลักษณะของคอลัมน์ เช่น คอลัมน์ที่อยู่ใกล้ๆกับ facade คอลัมน์ที่อยู่ใกล้ๆกับ shear wall จะมี
รบกวนช่วยตอบ
tolerance ไม่เยอะครับ
โทษทีครับพอดีต่อเลยครับ
แต่ถ้าเป็น interior column tolerance ก็จะกว้างหน่อยยอมให้ได้เยอะขึ้นหน่อย ครับผม
ข้อต่อไปนะครับ มีคนถามว่ากรณีที่โครงสร้างต้องรับ torsion หรือแรงแผ่นดินไหว จะวิเคราะห์ stability อย่างไรครับ
ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ torsion ที่เกิดขึ้นมันส่งผลทำให้ piece by piece torsion ในที่นี้คืออย่างเช่นแรงทางข้างนะครับ มันมาส่งผลเนื่องมาจากว่าแรงมัน offset จาก center of rigidity ถูกไหมครับ center of mass กับ center of rigidity มันคนละจุดกัน ตัว building มันเกิดการบิด ตัว building เกิดการบิดเนี่ย ตัว member ก็เกิดการ เกิดแรงเฉือนตามไปด้วย แรงทางข้างก็มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้ามาลักษณะไม่ได้แตกต่างกันครับ ซอฟต์แวร์ทำได้ง่ายเลย แต่ต้องเข้าใจแค่นั้นเองครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ ออกแบบโครงสร้างคอนกรีตตาม ACI Code จะมีโอกาสใช้วิธี Direct Analysis แบบโครงสร้างเหล็กไหมครับ
การมองผมเข้าใจอย่างนี้นะผมยังไม่ได้ดูในคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ การมองเนี่ย ถามว่า notional load ควรมีไหม ผมว่าควรมีนะ เพราะว่าเสาคอนกรีตมันก็ imperfect มันไม่ perfect 100%อยู่แล้ว แต่ stiffness reduction การมองในส่วนของคอนกรีตเสริมเหล็ก มันมองไม่เหมือนกับเหล็กเท่าไหร่นะครับ อาจจะทำได้ก็ได้ ผมไม่มั่นใจต้องไปดูในโค้ดมากกว่า แต่ notional load น่าจะมีนะครับ